ก็มีคนถามผมหลังไมค์กันเข้ามาว่าสภาวะปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพอจะมีเงินเย็นหลักล้านกันอยู่เราควรจะเอาเงินไปวางไว้ที่ทรัพย์สินประเภทไหนดีระหว่างซื้อนาฬิกาหรูกับซื้อทองคำวันนี้ผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในด้านการลงทุนนั่นเองนะครับต้องบอกว่ามีคนหลังไมค์ถามผมกันเข้ามานะครับว่าโค้ชบอลถ้าเกิดว่าวันนี้มีเงินอยู่สักหลักล้านเนาะและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออยากจะเอาเงินตรงนี้ที่นอนนิ่งๆอยู่เนี่ยเอาไปลงทุนแต่เขายังชั่งใจไม่ได้ว่าจะไปซื้อระหว่างนาฬิกาหรูดีเพราะเห็นได้ยินว่าราคามันตกหรือจะไปซื้อในส่วนของทองคำแบบไหนมันน่าจะ work กว่ากันนะครับวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันในมุมมองส่วนตัวของผมตรงนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและต้องขอเน้นย้ำกันสักนิดนึงนะว่าสิ่งที่ผมกำลังแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะเป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมกันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณครับฟังด้วยวิจารณญาณส่วนตัวของคุณแล้วเอากลับไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณเองโดยเฉพาะยิ่งตัดสินใจด้วยตัวของคุณกันเองนะครับผมเพราะว่าวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังมุมมองส่วนตัวของผมกันนิดหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าวันนี้ถามผมตรงๆว่ามีเงินอยู่หลักล้านจะไปซื้อระหว่างนาฬิกาหรูดีหรือจะไปซื้อทองคำดีผมคงต้องขออนุญาตถามคุณกลับไปครับว่าคุณจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยซึ่งคุณบอกว่าเป็นเงินเยนคุณอยากได้อะไรจากมันถ้าวันนี้เนี่ยคุณบอกว่าโอเคความชอบส่วนตัวของคุณคุณอาจจะชอบนาฬิกาคุณก็ต้องยอมรับปัจจัยความเสี่ยงข้อหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของนาฬิกาหรูที่คุณอยากได้ราคามันกำลังร่วงอยู่มันไม่มีใครการันตีได้นะว่ามันจะพลิกกลับมาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณบอกจะเอาไปลงทุนในส่วนของทองคำนะครับก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าทองคำในตอนนี้มันดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับคำถามที่สำคัญไปกว่าคือคุณรับความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นและผิดแผนคุณได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้ผมถึงมองว่าคุณต้องดูที่เป้าหมายในการลงทุนของคุณกันก่อนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมจะแชร์ในมุมมองส่วนตัวผมว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีเงินหลักล้านจริงๆจะลงทุนในทรัพย์สินประเภทไหนดีนะครับแน่นอนคุณเลือกได้ถูกต้องครับคุณควรจะเอาเงินไปวางในสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินนะครับแต่วันนี้เนี่ยระหว่างนาฬิกาหรู กับในส่วนของทองคำบางคนอาจจะให้คุณค่าที่แตกต่างกันแต่เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเอาเงินหลักล้านแล้วซื้อนาฬิกาหรูตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วกับซื้อทองคำตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ครับผมเปิดในส่วนของกราฟทองคำกันขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะครับโดยกราฟของทองคำตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่ามันอยู่ในสภาวะที่เป็นแบบ bullish อย่างมากเลยราคาทองคำนะตอนที่ผมถ่ายทำคลิปอยู่ก็อยู่ประมาณ 2,900 นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันชนแนวต้านอาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแล้วจะดีดตัวขึ้นหรือเปล่าอันนี้เขาคงต้องมาจับตามองกันต่อไปแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณตัดสินใจอยากจะซื้อนาฬิกาหรูแน่นอนครับสมมติผมยกถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาเลยคือแบรนด์ Rolex ละกันเนาะแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยพอพูดถึง Rolex คุณอาจจะมีความชอบในรูปแบบของเรือนนาฬิกาที่แตกต่างกันแต่หนึ่งในรูปแบบที่หลายต่อหลายคนอยากได้นะครับก็จะเป็นส่วนของนาฬิการุ่น Daytona นั่นเองในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง Daytona ที่เป็น reference ตัวนี้ขึ้นมานะครับ 116500LN ขึ้นมาเนาะซึ่งแน่นอนที่สุดครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณซื้อ Daytona ตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วจากข้อมูลวันนี้ที่ผมถ่ายทำคือตรงกับวันที่17กุมภาพันธ์เนาะก็เราย้อนกลับไป3ปีที่แล้วตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าย้อนไป3ปีตรงนี้คือเดือน March แล้วกันเพราะปัจจุบันเดือน Feb เนาะแปลว่าคุณควรจะต้องซื้อสักประมาณเดือน March สมมุติเดือน March ตอนนั้นเนี่ยคุณต้องใช้เงินนะครับมันจะมีตัวเลขบอกอยู่เนาะประมาณ 1,392,253 บาทถึงจะทำให้คุณได้ Daytona มา1เรือนสมมุติคุณตัดสินใจซื้อในวันนั้นเนาะคุณจะเห็นว่านาฬิกาเนี่ย Daytona ตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใครต่อใครหลายคนอยากจะได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะพบเจออย่างหนึ่งนะครับว่าราคาเนี่ยมันย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับโอ้โหเหลือล้านต้นๆนะครับกันยาวกันไปหลุด1ล้านด้วย 900,000 กว่าๆก็มีนะครับลงมา 800,000 เลยก็มีนะครับที่เห็นเนี่ยดูเหมือนว่าจะล่วงลงมาถึงประมาณ 860,000 ถึงประมาณ 840,000 เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่า bottom หรือยังก็ไม่มีใครกล้าฟันธงหรอกนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้จะเห็นว่าถ้าซื้อ Daytona เมื่อ3ปีที่แล้วเรือนนี้นะครับจากประมาณ 1.4 ล้านแล้วกันเนาะก็เหลืออยู่ประมาณ 865,000 อาจจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นก็เป็นไปได้สำหรับเงินของคุณนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อเดือน March สำหรับตัวทองคำแล้วกันเนาะ March ปี 2022 เนี่ยผมเอาที่ราคาเปิดเลยแล้วกันนะครับราคาทองคำนะวันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 29,550 ก็ตีไป 30,000 ต่อทองคำ1บาทเนาะปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาของทองคำอยู่ที่ 46,400 นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะว่าส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะติดลบระหว่างนาฬิกาหรูกับตัวทองคำเนี่ยมันคิดเป็นตัวเงินหรือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับโอเคเรามาดูกันตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจนะไปซื้อ Rolex Daytona นะครับ reference ที่ผมเขียนก็คือจากเมื่อสักครู่เนาะที่โชว์ในภาพก่อนหน้านี้นะครับราคาเมื่อ3ปีที่แล้วแปลว่าคุณต้องใช้เงินอยู่เท่านี้ครับ 392,253 บาทถึงจะได้ Rolex Daytona ตัวนี้มา 1 เรือนนะครับตีไป1.4 ล้านนะราคาปัจจุบันวันนี้จากที่เมื่อสักครู่เปิดให้ดูนะครับก็ 865,657 บาทนะครับพูดง่ายครับคุณได้ Rolex จากเมื่อ 3 ปีที่แล้วมาจริงแต่มันเกิดการติดลบครับเงิน1.4 ล้านของคุณจะติดลบไปประมาณ 500,000 กว่าบาทก็คิดเป็นผลตอบแทนเนี่ยก็คือติดลบไป 37-38% กันเลยรับได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าคุณตัดสินใจไปซื้อทองคำจะเกิดอะไรขึ้นลองมาดูกันนะครับนี่ครับราคาของทองคำอย่างที่ได้โชว์เมื่อสักครู่เนาะราคามันอยู่ที่ 29,550 เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะในขณะที่วันนี้ราคาอยู่ที่ 46,400 บาทต่อทองคำ1บาทนะครับแปลว่าคุณจะได้กำไรต่อทองคำ1บาทที่ 16,850 บาทตีเป็นผลตอบแทนคือ 57% กันเลยนะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาถ้าเฉลี่ยต่อปีก็ประมาณเกือบ 20% กันเลยนะแต่ถ้าเกิดเราคำนวณว่าแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้จะต้องขายเนี่ยมันจะได้กำไรสักกี่บาทก็ลองมาค่อยๆดูกันละกันเนาะโดยคุณใช้เงินก้อนเดียวกันนะครับใช้เงินเนี่ยประมาณ 1,400,000 ก็คือก้อนเดียวกับที่ซื้อเดโทนามาซื้อทองคำคุณจะได้ทองคำประมาณ 47.12 บาทนะครับตีไปเลขกลมๆก็47 บาทก็แล้วกันนะครับสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะกลายเป็นเท่านี้ครับ เงินก้อนเดียวกันครับ1392253 เท่ากันเลยนะวันนี้ถ้าคุณขายทองคำนะจากที่ทองคำ 46,400 บาทคูณด้วย 47.12 จะได้มาประมาณเกือบ 2,200,000 บาทกำไรที่เกิดขึ้นเกือบ 800,000 บาทครับก็ผลตอบแทน 57% เหมือนเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างแต่ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมมันไม่ได้การันตีนะครับว่าอีก3ปีข้างหน้าทองคำจะยังคงให้ผลตอบแทนแบบนี้หรือ Rolex Daytona อีก3ปีถัดไปจะยังคงเน่าในแบบอย่างนี้อยู่หรือเปล่าไม่มีใครสามารถตอบได้โดยแท้จริงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องยึดนอกจากตามความชอบของคุณอาจจะต้องดูตามมุมมองหรือว่าแนวคิดของคุณหรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคุณว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะได้อะไรกันแน่นะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าผมแชร์มุมมองส่วนตัวของผมนะว่ามันไม่มีใครฟันธงได้หรอกว่าทรัพย์สินอะไรจะดีกว่ากันแต่สุดท้ายคุณอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าเป้าหมายในการลงทุนในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆแล้วมันคืออะไรถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเก็บทองคำเพื่อประกันความเสี่ยงในอนาคตเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินทั่วโลกตอนนี้ที่เกิดความผันผวนเป็นอย่างยิ่งแล้วคุณเชื่อมั่นในทองคำมันก็อาจจะเหมาะกับคุณก็เป็นไปได้แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าฉันชอบนาฬิกาหรูฉันอยากจะให้มันเป็นสภาพคล่องในอนาคตเพื่อซื้อง่ายขายคล่องอันนี้มันก็แล้วแต่คุณเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องลองไปตัดสินใจตรงนี้กันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักนิดนึงนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ได้ด้วยนะครับและขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าปลายเดือนเมษายนนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมครับผมมีเปิดคลาสหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง mindset โดยเฉพาะเลยนะครับที่เอาไปใช้ในด้านการลงทุนแต่ไม่พอครับนอกจาก mindset แล้วมันจะสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้เป็น how to สำหรับตัวของคุณได้โดยหลักในการสอนผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนผ่านตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ทั้งในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นนอกได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามลืมเด็ดขาดว่าถ้าคุณเลือกได้ถูกต้องมันจะทำให้คุณได้เปรียบทันทีไปกว่า 50% อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณสามารถเอาความรู้ตรงนั้นที่เรียนเอาไปปรับใช้อย่างต่อเนื่องได้จริงๆครับคุณจะปรับประยุกต์ใช้อย่างที่ผมใช้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน Forex ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในทองคำคุณจะสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีใน Forex ในทองคำหรือทรัพย์สินอื่นๆที่คุณสนใจเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคลาสที่ผมกำลังจะเปิดนี้เป็นชื่อคลาสที่มีชื่อว่า Stock Investing Secret นะครับตัวย่อคือ SIS นะครับถ้าคุณสนใจอยากทราบรายละเอียดและอยากเรียนรู้คลาสนี้สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับด้วยพิมพ์คำว่า SIS นะครับและตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ราคาจะปรับสูงขึ้นไปอีกนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับและหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม